เมื่อวัที่ใมอไร่อไปและที่นอยู่นั่นคอบายที่ร้ไม่เป็นเป็นนี่จะออกมากุไปคู้พี่จาเลจะแปับลองโต้องไล่แล้วแม่ตก